Car Seat ปลอดภัยหรือสิ้นเปลือง วันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล มาเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษา ถามจริงมึงไม่คิดจะ record กูเหรอ
ไปขอนานแล้วพี่
อ้าว แล้วก็เมื่อกี้กูร้องเพลงอ่ะ
เพลินดีเพลินดี
เอาเลยเหรอ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
เอาเลยเหรอต่อเลยนี่กูให้พูดต่อให้ร้องเพลงต่อ
เอาเลย ร้องเพลงต่อเลย
ร้องเพลงต่อเลย แล้วใครพูดอ่ะ ว่าโถ่เอ้ย จะบ้าเหรอ เมื่อกี้ที่ร้องเพลงไปครับ หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร แต่ถ้าหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษา แต่ถ้าวันนี้เรามีลูกนะครับ ก่อนลูกเราจะไปเรียนทหาร ก่อนลูกเราจะไปเป็นพยาบาล แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุกลางทางระหว่างขับรถทั้งคุณทั้งลูกคุณ และถ้าไม่มีวันที่จะเป็นทหาร แล้วก็ไม่ได้เป็นพยาบาลแหละครับ มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้น วันนี้ครับประเทศไทยเลยบอกว่าจะต้องมี Car Seat ไว้ในรถแล้ว เอาไว้สำหรับเด็กๆก่อนที่จะไปเป็นทหารไปเป็นพยาบาลครับ เราลองมาดูกฎหมายข้อนี้กันดีกว่าครับว่า เอ๊ะ ถ้ามันออกมาแล้วมันมีผลดีผลเสีย แล้วมันเป็นความปลอดภัยหรือสิ้นเปลืองสำหรับคนไทยมากกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ล่าสุดครับมีข่าวออกมาครับกำหนดให้หรือออกเป็นกฎหมายมาเลยนะครับในพรบการจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองห้าหกห้า ออกมาบังคับใช้ให้เด็กต่ำกว่า หก ปี และคนโดยสารที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรต้องนั่งที่นั่งนิรภัยหรือวงเล็บ Car Seat ครับผลบังคับใช้นะครับนับจากวันที่เขาประกาศออกมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันว่าง่ายๆเร็วๆนี้เลยนะครับและมีผลนะครับถ้าหากว่าคุณฝ่าฝืนนะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตราหนึ่ง สอง สาม วรรคหนึ่งต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทว่าง่ายครับกฎหมายแบบนี้เขาบอกแบบนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะกฎหมายเขาบอกว่าถ้าหากว่าเด็กที่อายุไม่เกินหกขวบและไม่นั่ง Car Seat โดนปรับ สองพัน ครับและถ้าเด็กคนนั้นมีความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรเด็กคนนั้นก็ถือว่าจะต้องนั่งใน Car Seat และถ้าผู้ปกครองไม่ให้นั่งแล้วก็จะโดนค่าปรับประมาณ สองพัน บาทครับเรามาดูกันครับว่ากฎหมายนี้ออกมาทำให้สิ้นเปลืองหรือทำให้ปลอดภัยครับจริงๆแล้ว Car Seat มีหลายประเภทด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบ่งประเภท Car Seat กันก่อนนะครับ Car Seat แบ่งได้ประมาณ สาม ประเภทหลักๆแล้วกันนะครับหมายความว่าแบบนี้ครับมันจะแบ่งช่วงระยะเด็กโตเด็กเล็กและเด็กทารกนะครับจะแบ่งสามระยะแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่เด็กทารกก่อนแล้วกันครับ เด็กทารกก็คือตั้งแต่ศูนย์ขวบแรกเกิดครับจนถึงสองขวบ จะมี Car Seat ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า Car Seat แบบหันหลังครับหันหลังชนเบาะคนขับ และหันหน้าเด็กออกไปทางท้ายรถ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าเด็กอะครับคอก็ยังไม่แข็งกระดูกกระเดี่ยวผิวหนังอะไรก็ยังบอบบางอยู่ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับเวลาชนข้างหน้านะครับเด็กก็อยู่อยู่ใน Car Seat หมายความว่าเด็กก็อยู่อยู่ในเบาะแต่ถ้าเมื่อไหร่เด็กทารกนะครับศูนย์ถึงสองขวบแล้วถ้าต้องให้หันหน้าไปทางเดียวกับถนน หรือว่าหันหน้าไปทางเดียวกับคนขับรถคุณลองคิดสภาพเล่นๆแล้วกันนะครับถ้าหากว่ามีการเกิดอุบัติเหตุ และเด็กชนปุ๊บคอก็ไม่แข็งคอหักตึ้งอย่างนี้ก็คงจะไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กใช่ไหมครับดังนั้น Car Seat สำหรับเด็กเลยออกแบบมาเพื่อหันหลังนะครับอันนี้ตั้งแต่ศูนย์ขวบถึงสองขวบแล้วประเภทนี้ดีนะครับสามารถเป็นกระเช้าได้ด้วยนะเคยเห็นไหมตามที่เราไปร้านอาหารต่างๆก็ยกเด็กนะครับโอ้ยกเหมือนกระเช้าไงแล้วก็คิดว่าในนั้นเป็นผลไม้หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับเป็นเด็กนะครับยกกระเช้าไปนี้ก็มีปิดมีเปิดมีหลังคาเปิดหลังคาปิดอะไรก็หลายรูปแบบ อันนี้คือแบบแรกก่อนครับแบบเด็กทารกครับมาดูสำหรับเด็กเล็กกันบ้างดีกว่าครับเด็กเล็กตั้งแต่สองขวบขึ้นไปจนถึงหกขวบนะครับโดยประมาณนี้นะครับมันจะเป็น Car Seat แบบทั่วๆไปที่เราเห็นกันก็คือหันหน้าไปทางเดียวกับคนขับรถนะครับส่วนเด็กโตก็มีอยู่สองแบบครับคือจะให้นั่ง Car Seat ก็ได้หรือจะให้รัด เข็มขัดนิรภัยหรือ safety belt ที่เขามีติดรถมาอยู่แล้วก็ได้ อันนี้คือแบ่งเป็นช่วงระยะของ Car Seat ก่อนนะครับงั้นเรามาดูถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่าครับที่คุณบอกว่าสิ้นเปลืองหรือปลอดภัยเอามาดูถึงเรื่องสิ้นเปลืองกันก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองนะ Car Seat แบ่งออกได้เป็นสามประเภทที่ผมพูดมาข้างต้นก็จริงครับแต่ในช่วงของราคาของมันโอ้โหกว้างมากๆเลยครับซื้อกันแล้วแต่ฐานะเลยเราคุยที่แล้วแต่ฐานะเราคุยกันที่แล้วแต่รสนิยมเราคุยที่แล้วแต่ option เลยครับเพราะว่า Car Seat นะครับแบ่งได้หลายราคามากจะบอกว่าแบ่งราคาก็ไม่ได้อะมันแล้วแต่คุณอ่ะมันเริ่มแต่พันกว่าบาท สองพัน สามพัน สี่พัน แพงสุด สี่หมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ยก็มีหลักหมื่นอย่างเงี้ยก็มีนะฮะคุณสามารถเลือกได้ว่าอ่ะฉันประมาณมีเงินเท่านี้แหละฉันก็ไม่จะซื้อแพงก็ไม่ได้ฉันจะแบบอย่างนี้ได้ไหม คุณก็ซื้อถูกๆไม่มีไม่ได้มีใครว่าอะไรคุณครับแต่ว่า option ก็ลดหลั่งกันไปแน่นอนครับถ้าอันหนึ่งสี่หมื่น option ผมว่ามันก็คงจะแบบไฮโซใช่ไหมจะมียี่ห้อโอ้จริงมันมียี่ห้อเบาะซิ่งนะยี่ห้อ Recaro อย่างเงี้ยครับอันก็เป็นหมื่นเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติลดทอนลงมาอาจจะยี่ห้อนั้นหรืออาจจะไม่มียี่ห้อหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ทุกอันนะครับมันจะต้องมีมาตรฐานที่มันสามารถล็อกเด็กอยู่กับที่นั่งนั้นได้อันนี้สิ่งที่คุณจะต้องเลือกผมว่านะสิ่งที่คุณต้องเลือกสำคัญที่สุดไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเลือกที่ว่าถ้าหากว่าจำเป็นต้องซื้อแล้วเลือกความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารหรือคนที่นั่งหรือคนที่ใช้ Car Seat นั้นดีกว่าครับดังนั้นเรื่องของราคาผมระบุไม่ได้เลยครับเพราะมันแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ option แล้วแต่เงินแล้วแต่รสนิยมของคุณฉะนั้นเอาไว้ง่ายสตาร์ทที่หลักพันต้นๆแล้วกันเนาะนะครับพันต้นๆหมายว่า สองพัน สามพัน สี่พัน เนาะไปจนสุดที่หลายๆหมื่นถ้าสมมติว่ามันแพงๆนะอาจจะหลักแสนไม่อันอันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่สุดท้ายถ้าหากว่ามันต้องมีมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของใครและใครและความปลอดภัยและ option นั้นแหละครับ ถ้าสมมติว่ามือหนึ่งของคุณไม่ไหวแล้วแล้วก็จริงๆนะครับมันมีหลายราคาอย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามือหนึ่งไม่ไหวฉันเต็มใจขอเป็นแค่มือสองจริงๆมือสองก็มีเรามีทั้งของไทยของญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นจริงๆ Car Seat มันไม่ได้มีอายุนะครับหมายว่ามันไม่สามารถแบบเราสิบปีแล้วหมดอายุไม่สามารถใช้ได้ไม่ใช่จริงๆอะครับมันก็มีตลอดอายุการใช้งานถ้าหากว่าคุณมือหนึ่งไม่ไหวก็ลองหาซื้อมือสองดูที่มันราคาย่อมเยาลงมาแต่ใน option ที่ดีผมว่าแบบนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกช่องทางหนึ่งครับ Car Seat ก็สิ้นเปลืองกฎหมายก็ออกมาในจังหวะที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ออกมาในช่วงจังหวะที่เงินฝืดเคืองเหลือเกินนี่จะมาฆ่ากันหรือเปล่าเป็นเฉพาะไทยแหละนี่พี่ไทยก็งี้รัฐบาลอย่างนั้นพี่ไทยอย่างนี้ เนี่ยมันก็โทษประเทศกันไปเรื่อยนะครับจริงๆแล้วกฎการใช้ Car Seat เป็นสากลนะครับต้องคุยแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างต่างประเทศมาให้ฟังแบบนี้แล้วกันครับในประเทศเยอรมนีนะครับต้องมีสายรัดนิรภัยสำหรับเด็กหรือที่ได้รับมาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ สี่สิบสี่ ทับ อาร์ หนึ่งสองสาม สำหรับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบสอง ปี หรือส่วนสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนหรือนั่งแท็กซี่ต้องมี Car Seat อันนี้คือสำหรับในเยอรมันนะครับผมขยายความแบบนี้ สมมติในเยอรมันเนี่ยครับเขาต้องมีสายรัดหรือ safety belt สำหรับเด็ก อันนี้เขาพูดถึงในสองกรณีด้วยกัน คือกรณีแรกคือในส่วนของรถสาธารณะครับ และก็ในกรณีที่สองคือรถส่วนตัวรถส่วนบุคคลทั่วไปนะครับถ้ารถส่วนบุคคลคุณต้องมีเข็มขัดนิรภัยที่สำหรับเด็กหรือว่า Car Seat สำหรับเด็กถ้าสมมติคุณจะต้องขึ้นแท็กซี่ก็จะต้องมี Car Seat บนแท็กซี่ด้วยในคันนั้นนะครับนี่อันนี้คือในประเทศเยอรมันครับในส่วนต่อมาในสหรัฐอเมริกาบางรัฐนะครับก็ต้องใช้ Car Seat ที่เด็กมีอายุต่ำกว่าสี่ขวบในรถสาธารณะและรถส่วนบุคคลครับแต่ในบางรัฐครับก็ต้องใช้เฉพาะบนแท็กซี่บางรัฐก็บนแท็กซี่ก็ไม่ต้องใช้นี่คือในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ในที่ญี่ปุ่นครับไม่ได้มีกฎหมายบังคับใช้นะครับแต่ว่ามีแนวปฏิบัติแบบนี้ครับว่าให้ใช้ Car Seat ที่หันหลังให้เอาไว้บนรถอันนี้คือเป็นแนวปฏิบัตินะครับที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรบังคับมากมายอันนี้คือเป็นแนวปฏิบัติในต่างประเทศนะครับไม่ใช่ว่าประเทศเรามีเดียวนะในหลายๆประเทศก็มีแต่จริงๆอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างหาข้อมูลมายกตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นสากลครับถามว่าทำไมถึงเป็นสากลเพราะเขาให้สิทธิและก็เสรีภาพกับมนุษย์โลกและที่สำคัญกว่านั้นมันต้องมีความปลอดภัยในแต่ละประเทศในการเดินทางหรือในการใช้ท้องถนนของแต่ละประเทศครับถ้าหากว่าประเทศนั้นๆไม่ได้มีกฎหมายเลยไม่ได้มีข้อบังคับเลยคุณลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าเด็กคนนั้นนะครับที่กำลังจะเกิดมาบางครั้งอุบัติเหตุบางครั้งมันเบานะครับแต่เด็กอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ปลอดภัยอุบัติเหตุเบาๆนั้นมันก็สามารถเป็นอุบัติเหตุที่ส่งผลร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับคือปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ มีผู้เสียชีวิตนะครับบนท้องถนนเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนครับและในนี้ครับมีเด็กที่มีอายุตั้งแต่ ศูนย์ ขวบยัน หก ขวบครับเป็นจำนวน สอ องร้อยยี่สิบเอ็ด คน และเป็นค่าเฉลี่ยปีละประมาณ สี่สิบสี่ คนโดยประมาณนะครับ เป็นเด็กนะ เป็นเด็กนะ และท่านนับจากสถิติย้อนกลับไป สาม ปีคือปี หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ในนี้ครับจะมีค่าเฉลี่ยของเด็กนะครับที่นั่งอยู่บน Car Seat แล้วเสียชีวิตนะ แค่เพียง สามจุดสี่หก เท่านั้นเอง นั่นคือหมายความว่าเด็กที่เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบเอ็ด คนนั้นน่ะไม่ได้นั่ง Car Seat นึกออกใช่ไหมครับ ใน หนึ่งร้อย คนมีเด็กที่นั่ง Car Seat แล้วเสียชีวิตแค่เพียง สามจุดห้า คน ประมาณนี้ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงสถิติจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ฉะนั้นผมก็จะบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเป็นค่าเฉลี่ยแบบนั้น มันหมายความว่า Car Seat ก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงสำหรับเด็กบ้างสำหรับลูกของคุณสำหรับหลานของคุณบ้างจริงไหมครับ ฉะนั้นเรามาดูกันอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นหลักปฏิบัติในประเทศไทยควรทำยังไงฮะ ข้อมูลทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วข้างต้นนะครับที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นเขาทำไหมประเทศไทยอย่างเดียวป่ะกฎหมายออกแล้ว Car Seat ราคาเท่าไหร่มีกี่ประเภทบอกแม่งทุกอย่างเลยครับ มันคือทฤษฎีนะครับมันคือทฤษฎีมันคือกฎหมายเอกสาร แต่เรามาคุยถึงเรื่องหลักปฏิบัติกันบ้างได้ไหมฮะเฮ้ยพี่ บ้านผมอะขับรถหัวเดียว มันจะเอา Car Seat วางไง พี่ บ้านผมขับรถแคปอะพี่รู้จักรถแคปป่ะเออแล้วพี่จะให้ผมมา Car Seat วางไงอะเอ้าแล้วถ้าผมขึ้นมอไซค์ล่ะ เออมอไซค์เอา Car Seat วางไหนวะ <laughs> ก็น่าคิดนะครับแต่คุยกันแบบนี้ครับต้องคุยเอาตามหลักปฏิบัติกันนะตามหลักปฏิบัติคือถ้าประเทศอื่นอันนี้เป็นสากลนะโดยส่วนใหญ่ถ้าขึ้นรถสาธารณะส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้หรอก ประเทศไทยก็เหมือนกันนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์หรือรถสาธารณะรถตู้รถตู้โรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็อาจต้องมีที่คาดเข็มขัดสำหรับเด็กจริงๆทุกที่นั่งมีที่คาดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าเป็นรถเมล์ก็มันก็ไม่มีที่คาดนะครับไม่มีไม่มี belt ไม่มีอะไรให้ก็ถือว่าเป็นการยกเว้นคือไม่มีไว้ไม่ไม่ไม่มีกฎบนรถเมล์นะครับแต่กฎที่ออกมาคือใช้สำหรับรถส่วนตัวเอ้าแล้ว ฉันมันผมเนี่ยพี่ขับรถกระบะหัวเดียวผมมีลูกให้ทำไง พี่เอาคุยตามกฎหมายก่อนนะรถกระบะหัวเดียวรถกระบะแคป ไม่ได้เกิดมาเพื่อบรรทุกคนนะเว้ย พี่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อบรรทุกคน แต่มีพี่ไทยเนี่ยแหละ ที่เอาช่องว่างตรงนั้นไปนั่งจริงๆรถประเภทนี้ครับไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้คนนั่งแต่ที่ข้างหลังอ่ะเขาเอาไว้เก็บของที่มันไม่สามารถเปียกได้หรือของที่มีค่ากลัวมันหาย เข้าใจไหมมันไม่สามารถเก็บของข้างหลังได้กระบะเก็บของหลังได้เหรอมันไม่ได้เขาก็เลยเป็นแคปเอาไว้เก็บของมันไม่ได้มีไว้สำหรับนั่งแต่เอาละครับพี่จ๋าคุยกันแบบนี้นะผมว่าสักวันหนึ่งทางตำรวจต้องมีกฎอะไรออกมาแหละเราเราเข้าใจว่ากฎหมายมันออกมาบังคับใช้เพื่อคนส่วนรวมเนาะแต่ถ้าหลักปฏิบัติจริงๆอ่ะบางทีมันอาจจะแบบมีข้อยกเว้นผมเชื่อว่านะครับทางท่านผบตรนะครับก็อาจจะมีกฎบางกฎออกมาเพื่อบรรเทาหรือแบบลดลงสักนิดนึงคงจะไม่ได้ตึงเปี้ยขนาดที่บอกว่าต้องแบบนั่ง Car Seat บนรถกระบะหรือแบบนั่งตลอดเวลาแบบนั้นแต่เราคุยถึงเรื่องความปลอดภัยได้ไหมครับเอาคุยกันตรงๆนะพี่นะถามแบบนี้ผมถามทุกท่านแบบนี้เอาง่ายๆถ้าวันนี้ ลูกของเราหลานของเราที่เรารักมากๆหลับตาคิดพร้อมกันนะครับ หลับตาคิดพร้อมผมว่าถ้าลูกของเรา นั่งรถอยู่กับเราเนี่ยแหละครับ มีคุณพ่อคุณสามีครับ คุณภรรยานั่งข้างหน้า และลูกนั่งอยู่บน Car Seat ข้างหลัง แล้วเกิดอุบัติเหตุหนักขึ้นมาใช้คำว่าหนักมากเลยแล้วกันครับ จนทำให้รถคันนั้นยับทั้งคันเลย แต่เด็กคนนี้ครับ ที่ไม่รู้เดียงสาอะไรเลยกับการเดินทางครั้งนี้เกิดอุบัติเหตุไปพร้อมกับผู้ปกครองแต่ตัวเขาเองไม่ได้หลุดออกจากที่นั่งนิรภัยหรือ Car Seat จนทำให้เด็กคนนั้นปลอดภัยครับ โอเคแหละคุณพ่อคุณแม่อาจจะ คิ้วแตกบ้างหัวแตกบ้างแขนหักบ้างนิดหน่อย แต่ลูกคุณไม่เป็นไรเลย ผมถามเล่นๆได้ไหมครับว่า Car Seat ตัวนี้ควรราคาเท่าไหร่ ลองดูไหมครับ งั้นในมุมกลับกัน รถคันนี้ไม่มี Car Seat แต่มีลูกคุณนั่งไปด้วยครับ คราวนี้ไม่ต้องมีพ่อมีแม่แล้ว เอาแม่ขับรถลูกนั่งอยู่นี่หน้านั่งหน้าคู่กันเลยนั่งหน้าคู่กันเลยผมต่อให้คาดเข็มขัดด้วยนะครับคาดเข็มขัดทั้งคู่เลย รถเกิดอุบัติเหตุชนตึ้ง เด็กคนนั้นคอก็ไม่ได้แข็งมาก เล่นไปเด็กนะนั่งไม่สุขก็ปีนป่ายกันไป เกิดอุบัติเหตุชนปั้ง ผู้ใหญ่ครับ belt มันถูกสร้างเพื่อผู้ใหญ่แล้วคาด belt แอร์แบ็กระเบิดตุ้ม ผู้ปกครองปลอดภัยครับเต็มที่จุกหน้าอกแอร์แบ็ก หรือเศษกระจกบาดคิ้วแตก แต่ในมุมกลับกันครับ ลูกของคุณที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ โดนแอร์แบ็กกระแทกหน้า โดนแรง กระแทกไปหัวไปหลุดไปโดนคอนโซลตัวแทนที่จะอยู่ใน belt กระโดดไปโดนคอนโซลและเสียชีวิตอยู่ทางด้านข้างของคุณ คำถามต่อมาได้ไหมครับ Car Seat ตัวนี้ถ้าหากว่ามันต้องมี ควรราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าหากว่าราคาแสนหนึ่งและ save ชีวิตลูกคุณจ่ายได้ไหมครับ หนึ่งหมื่นบาทจ่ายได้ยังฮะ ห้าพันบาทจ่ายได้หรือยังครับ ถ้า Car Seat นี้นั่งแล้วเรียกชีวิตลูกคุณมานั่งที่เดิมได้ นี่มันคือหลักปฏิบัติครับ สิ้นเปลืองปลอดภัย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา แน่นอนครับ กฎหมายออกมา ออกมาเพื่อให้มนุษย์ไทย หรือคนไทยด้วยกัน ที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยบังคับใช้แล้วก็มีหลักปฏิบัติในมุมเดียวกันครับ แต่ใจความของการออกกฎหมายนี้ออกมาเพราะมันมีค่าเฉลี่ยออกมาแล้วจริงๆว่า เด็กทารก เด็กน้อย เสียชีวิตส่วนใหญ่มาจากการไม่ได้นั่ง Car Seat ครับ พอมาถึงตรงนี้ ท่านที่ดูผมอยู่ตรงนี้ ถ้ามีญาติมีพี่มีน้องหรือมีลูก ที่เคยเสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนรถมาแล้ว ท่านจะตอบผมได้ว่า Car Seat ราคาเท่าไหร่ก็ได้เขาก็ซื้อครับ แต่ถ้าในมุมกลับกันท่านไม่เคยเจอแบบนั้นนะครับ ท่านจะไม่ทราบเลยว่ามูลค่าของ Car Seat มันราคาเท่าไหร่จริงๆฉะนั้นมูลค่าของ Car Seat ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันแพงหรือมันถูกครับ มันเกี่ยวว่าคุณเอาไปใช้ประโยชน์และ save ชีวิตคุณได้หรือเปล่า ลูกฉันเนี่ยนั่งไม่เคยได้เลย นั่งแล้วก็ร้องไห้ นั่งแล้วก็โวยวายฉันน่ะทรมานใจเสียเหลือเกิน เอามานั่งแล้วก็ ร้องอย่างเดียวฉันทุกข์ทรมานกับเสียงร้องไห้ของลูกของฉัน เข้าใจนะครับ ผมเองมีลูกสามคน ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจดีด้วย ว่าเด็กที่มันนั่ง Car Seat มันร้องแล้วผู้ใหญ่รู้สึกยังไง แต่มันไม่ใช่หรอกครับมันเป็นการเลี้ยงดูของเรามากกว่าจะไปโทษอะไรบางอย่างไม่ได้จึงต้องฝึกตั้งแต่เด็กครับต้องฝึกตั้งแต่เด็กให้เขานั่ง เท่านี้ลูกคุณร้องบน Car Seat ผมว่ามันยังคุ้มกว่านะครับ กับการที่เราจะต้องไปยืนร้องหน้าโลงศพของลูกเรา รายการนี้ชื่อรายการว่าเหมือนไม่มีสาระครับ มันถูกสร้างมาเพื่อเอาภาษายากๆมาเป็นภาษาง่ายๆ ที่เล่าให้เราสองคน ได้ฟังกันเหมือนเพื่อนกันเลยครับเฮ้ยมึงเพื่อนเฮ้ยกูเพื่อน เอาภาษายากๆครับมาคุยกันแบบนี้ เชื่อผมนะครับ อุบัติเหตุไม่รู้ว่ามันเกิดตอนไหนซึ่งนั่นก็หมายความเช่นกันว่า ความปลอดภัยของเราก็ควรมีตลอดเวลาเช่นกันวันนี้ขอตัวลานะครับสวัสดีครับ